สวัสดีนะครับ ชาว รักการปลูกผักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิค การปลูกแตงร้านนะครับ แตงร้านแตงกวาก็เหมือนกันนะครับ เทคนิคเดียวกันนะครับ ก่อนจะปลูกเลยนะครับ เราก็ต้อง ขุดดินก่อนครับ ขุดดินตากแดด ทิ้งไว้ 15 วันนะครับ ขุดดินตีดินนะครับให้มันแตกละเอียดนะครับ ตากแดดฆ่าเชื้อโรคนะครับ ยกที่ ครับ ขุด มีใครมีรถไถก็ใช้รถไถนะครับ ขุดดินตีดิน ให้มันร่วนมันซุยนะครับตากแดดฆ่าเชื้อโรคนะครับทิ้งไว้ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะครับ ช่วงที่ตากดินนี่แล้วก็ใครมีปุ๋ยคอกก็ ใส่เยอะเลยนะครับปุ๋ยคอก ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ ยิ่งใครที่ปลูกที่ซ้ำนะครับ ปลูกที่เดิมซ้ำๆนี่ยิ่งต้องบำรุงเยอะๆนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ต้องใส่เยอะๆนะครับ เมื่อครบ 15 วันแล้วนะครับ ตากแดดไว้ครบ 15 วันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการยกร่องนะครับ กว้างสัก 50 เซนสูงสัก 20 เซนถึง 30 เซนครับแล้วแต่นะครับยกร่องครับ เมื่อยกร่องเสร็จแล้ว เราก็มาเจาะเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมหลุมนะครับ เพื่อที่หยอดเมล็ดนะครับ หลังจากที่เรา ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมไปแล้วนะครับตามแปลงนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมไปนะครับ หลังจากที่เราขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วเราก็จะรองพื้นด้วย ปุ๋ยตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็น 4600 หรือ 16 16 16 ก็ได้นะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วแต่มีนะครับ แล้วก็จะรองพื้นตาม หลุมหลุมไปนะครับ นี่จะเอา 46 นะครับสำหรับผมนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ตามหลุมตามหลุมไปนะครับ รองพื้นมานะครับ เผื่อเม็ดมันงอกมาจะได้มี สารอาหารนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งหยิบมือนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เมื่อเรา รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดไปหยอดตามหลุมนะครับ หลุมละ 3-4 เมล็ดนะครับ เผื่อมันจะไม่งอกนะครับ 4 3 เม็ด 3 เม็ด 4 เมล็ดนะครับ ลึกประมาณ ครึ่งเซนนะครับ 4 เมล็ดนะครับ แล้วดินกลบๆนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ ทำให้มันครบทุกหลุมนะครับหยอดเมล็ดไปเรื่อยนะครับหลุมละ3เมล็ดนะครับ3เมล็ด4เมล็ดนะครับ เผื่อมันไม่งอกนะครับ เมื่อเราหยอดเมล็ดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับ หยอดเมล็ดแตงกวาเสร็จแล้ว กลบดินให้เรียบร้อยครับจากนั้นก็รดน้ำนะครับ รดน้ำไปตามหลุมตามหลุมนะครับ พอหยอดเมล็ดแตงกวาไปได้ 4-5 วันนะครับ เมล็ดเขาก็เริ่มงอกแล้วนะครับ รอมันงอกงามนะครับ มันโตแล้วนะเราจะถอนให้เหลือสัก2หรือ3นะครับ หลุมหนึ่งนะครับ อันนี้มันเยอะไปนะครับ จะแย่งปุ๋ยกันนะครับ เราก็จะทำการคัดเลือก ต้นที่สมบูรณ์ที่สุดไว้นะครับ ให้เหลือหลุมละ2ต้นนะครับ ออกจะถอนก็ได้หรือตัดออกก็ได้นะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับ เสียดายนะครับมีแต่ต้นงามๆนะครับ โหงามหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนออกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องเอาออกนะครับ ตัดออกนะครับโอ้เสียดายนะครับ เสียดายเด้อตัดแล้วเด้อโอ้เสียดายเด้อ ตัดนะครับโอ้ ตัดนะครับตัด ไปเรื่อยนะครับให้เหลือหลุมละ2ต้นนะครับ เมื่อเราตัด ต้นให้มันเหลือ2ต้นแล้วนะครับหลุมละ2ต้นแล้วนะครับ ตัดนะครับ ยังไงก็ต้องตัดนะครับเพราะมัน งามเกินไปนะครับ แย่งปุ๋ยกันนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะขึงตาข่ายนะครับทำค้างของมันนะครับ ข่ายจะเป็นตาข่ายเก่านะครับ สำหรับปลูกรุ่นเก่าที่แล้วนะครับ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วก็จะพันไว้ข้างบนนะครับตาข่ายนะครับ พอเราจะปลูกรุ่นใหม่แล้วก็ เอาลงมานะครับ นี่ครับเก็บไว้ข้างบนนะครับ พอเราปลูกหมดรุ่นแล้วก็เก็บตะข่ายไว้ข้างบนนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการขึงตาข่ายนะครับ ขึงตาข่ายให้แตงกวานะครับแตงร้านนะครับ เมื่อปลูกไปได้สัก35 วันนะครับ เมื่อแตงกวาเริ่มมีดอก ตัวผู้นะครับ ดอกตัวผู้นะครับไม่ใช่ดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวผู้ไม่เป็นลูกนะครับ ดอกตัวเมียนะครับถึงจะเป็นลูกนะครับ ดอกตัวผู้เอาไปผสมเกสรดอกตัวเมียนะครับ เมื่อแตงกวาเป็น ดอกตัวผู้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ย 8 24 24 นะครับ 8 24 24 นะครับ เพื่อบำรุงดอกและผลนะครับ เมื่อเริ่มเป็นดอกตัวผู้แล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใส่ปุ๋ย สูตร 8 24 24 นะครับ บำรุงดอกและผลเลยนะครับ ใส่เลยนะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงมีดอกนะครับ 8 24 นะครับ 8 24 24 นะครับ ให้ใส่ระหว่างร่องนะครับ ให้ใส่ระหว่างหลุมนะครับ ไม่ต้องไปใส่ตรงโคนเขานะครับ ใส่ระหว่างหลุมนะครับ หลุมนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะมา กินเองนะครับ ไม่ต้องไปใส่ในหลุมนะครับ ใส่ระหว่างหลุมนะครับ เดี๋ยวรากน้องเขาจะชอนชัยมากินเองนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อผ่านไปประมาณ40กว่าวันนะครับ เขาก็จะมี ดอกตัวเมียแล้วนะครับ เริ่มมี ดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวเมียจะเป็นฝักนะครับ เป็นลูกนะครับ ดอกตัวผู้จะไม่เป็นนะครับ เอาไว้ผสมเกสรนะครับ ดอกตัวผู้นะครับ เมื่อดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียผสมเกสรก็จะเป็น ลูกนะครับ ลูกแตงกวานะครับ ครับ เริ่มเป็นแล้วนะครับ เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ ให้เรากินแล้วนะครับ จะได้กินแล้วนะครับ เมื่อผ่านไป 3-4 วันนะครับ จากลูกเล็กๆนะครับ จากลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ 3-4 วันนะครับ โตแล้วนะครับ 3 วันไม่เกิน 3 วันนะครับ ก็พอเหมาะที่จะไปกินแล้วนะครับ เอาไปตำเอาไปผัดครับ กินกับน้ำจิ้ม แจ่วก็ได้นะครับ อร่อยนะครับ ถ้าให้แก่กว่านี้ก็ไม่อร่อยนะครับ จะแก่เกินไปนะครับ เหมาะแล้วนะครับ ครับ โอ้ มีหลายลูกเลยนะครับ โอ้ ครับ ถ้าเฉพาะปลูกกินเนี่ยไม่กินไม่ทันแน่นอนครับ มีหลายลูกเลยนะครับ สำหรับผมก็ขอจบ รีวิวเทคนิคการปลูกแตงร้านนะครับ แตงร้านแตงกวานะครับ เหมือนกันนะครับ เทคนิคการปลูกแตงร้านนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลองเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ได้กินแน่นอนครับ สวัสดีครับ ทีเด็ดนะครับ ผมจะใช้กรรไกรนะครับ หนีบขั้วมานะครับ เห็นหรือเปล่า ไกรหนีบขั้วนะครับ ก็ลูกสวยอยู่นะครับ เนี่ยลูกสวยอยู่ครับ กำลังพอมือนะครับ ก็พอได้กินนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย